ก็พอดีน้ำปล่อยน้ำลงคลองใช่ไหมน้ำมันก็แห้งมันก็เห็น
เห็นอะไรครับเห็นอะไรที่แรก
เห็นกระเป๋าเป้ แล้วก็เห็นลังลัง เป็นลังแล้วก็แต่ลูกระเบิดมันอยู่ด้านนอกลังแล้วก็กลับไปบอกพ่อ พ่อก็เอาทหารพอดีทหารช่างมันอยู่หน้าบ้านเนี่ย ก็พามาดูว่ามันใช่ลูกระเบิดหรือเปล่าอะไรเงี้ยพอใช่เสร็จพ่อก็ ไปแจ้งความที่โรงพัก
จากตัววัตถุพยานนะฮะ เป็นเซตเดียวโกตินะฮะที่ยิงปปช ขว้างระเบิดประตูน้ำพวกนั้นนะฮะ การกลุ่มก่อความไม่สงบเมื่อปีห้าเจ็ดนะได้ได้นะร้อยเปอร์เซ็นต์ อี โอ ดี ว่าไงยังใช้ได้อยู่ไหม อันนี้ปลอมไหม อี โอ ดี
ได้ครับใช้ได้ครับ
ฮะ ลูกก็ปลอมเปล่า
ไม่ปลอมครับผม
ลูกไม่ปลอมนะ
ครับผม
ก็คือยืนยันว่านะฮะเซตเดียวโกติเนี่ยมันเคลื่อนไหว นะฮะตามที่ประจักษ์พยานให้การเนี่ยคือไม่เกินสามเดือนตำรวจทหารร่วมกันดำเนินการตั้งแต่ปีห้าเจ็ดแล้วนะฮะก็นี่ฮะประจักษ์พยานก็ยืนยันว่าของเพิ่งมาใช่ไหม
มาเพิ่งมาเพิ่งมาครับ
ใช่ไหมฮะ เพิ่งมานะเขายืนยันว่าเพิ่งมา อาร์ จีดี
ได้นะครับ
ไฟ มันก็กลุ่มเดียวกับที่จับกุมไปแล้วฮะที่บ้านโกตีหลายแห่งนะฮะเป็นเหตุก่อความไม่สงบเมื่อปีห้าเจ็ด ลูกระเบิดรัสเซียมันเอามาจากที่ไหนอะนะฮะมันไม่ได้สั่งกันมาง่ายๆนะฮะ ไม่มีฐานที่มาจากเขมรหรืออะไรรอบประเทศเพื่อนบ้าน อาร์ จี ดี ไฟ ไม่มี นะฮะมันกลุ่มที่ใช้เฉพาะ เฉพาะ อาร์ จี ดี ไฟ ฮะอาก้าก็ใช่นะฮะ แต่อาก้ามันยังมีทั่วไปแต่ อาร์ จี ดี ไฟ นี่ไม่ไม่มีประเทศเพื่อนบ้านบ้านเราไม่มีใช้ล็อตนี้
ใช้เป็นทางการเนาะ
ปีปีที่ผมรักษาการภาคหนึ่งเมื่อปีห้าเจ็ดยึดตอนนั้นตั้งสามร้อยกว่าลูกใช่ไหมฮะ ที่วังน้อยนะฮะ นะแล้วมายึดที่ปทุมอีกก็เป็นร้อยลูกนะฮะ อันนี้ทางสืบสวนก็เป็นส่วนที่เขาเอาหนีมานะแต่ไม่คาดว่าจะมาเคลื่อนไหวในลักษณะสองสามเดือนเนี่ย ไม่อยากจะเรียกว่ามาทิ้งเนี่ยนะ เพราะองค์ประกอบมันครบอ่ะตัวฮะอย่างนี้เรียกมาทิ้งไหม อี โอ ดี
ไม่ไม่ไม่ทิ้งนะครับ
มันมีมันมันมีทั้งตัวนี่ทั้งตัวทั้งจุดชนวน
จงใจนะจงใจมาทำเลยมาทิ้ง
เพราะว่าจุดที่สังเกตได้คือแมกกาซีนบรรจุกระสุนไว้เรียบร้อยพร้อมที่จะปฏิบัติการได้ทุกเมื่อครับ
นะใช่ไหม อ่า อ่า อ่าฮะ ก็คือทาง อี โอ ดี ดูทางกายภาพแล้วยืนยันว่าไม่ได้มาทิ้งนะฮะ
แต่มันซุกซ่อน
เอามาซุ่มไว้เพื่อก่อเหตุ อย่างใดอย่างหนึ่งนะฮะอันนี้จากที่ อี โอ ดี ยืนยัน นะฮะ แล้วในส่วนตัวผมเนี่ยก็มันมีมาครบอ่ะมีทั้งตัวลูกระเบิดและทั้งเชื้อปะทุน่ะนะฮะ มันครบอ่ะใช้งานได้เลย